โอเค สวัสดีครับผมวันนี้ก็ จะมาเรียกว่า นอกเหนือจาก กรีดยาง กับ ปลูกต้นไม้แล้วนะครับ ก็จะมี อีกอันหนึ่งที่ชาวสวน ถ้าแบบชาวสวนนะครับ มันต้องมีก็คือเรื่องของ เครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้ก็จะมาแปลงนะครับ รุ่นนี้ครับ เก่าหน่อยนะครับ ชอบอะไรที่มันเก่าๆเอามา ดัดแปลง เดิมคาบูจะเป็นแบบนี้ครับคาบูลูกลอยนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นคาบูผ้าปั๊มนะครับ อันนี้อันเดิมจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ผม สุกเสียบไว้เฉยๆนะครับ นี่อันนี้ของเก่า นะครับ อันนี้คืออะไรตัวใหม่ที่สั่งมานะครับ นี่ ครบ เป็น บิ๊กดินนะครับเราจะลองดูว่ามันโอเคไหมนะครับมาเริ่มกันเลย อันแรกก็ต้องเอานี้ออกก่อนครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นเนาะ มันอันนี้ออกครับ4ตัวนะครับ4ตัวนี้มุดออกเลย เพราะเราจะเปลี่ยน ก็เรียกว่า เปลี่ยน แป้นคาบูใหม่นะครับ เปลี่ยนแป้นคาบู อันนี้ก็ต้องออกหมดครับ อันนี้ได้มานานแล้วนะครับยังไม่ได้ทำสักทีนะ อันนี้ก็เลย มีโอกาสว่างๆเลยมาทำปัญหาตัวนี้ก็คือ คอยไฟมันไม่มีสวิตช์ดับนะครับ คอยไฟไม่มีสวิตช์ดับ อันนี้เอาไว้เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับ ดูอะไรของเราครับใส่อันนี้เข้าไป ตัวนี้ยังใช้เหมือนเดิมนะครับ ตัว รีดวาล์วก็ยังใช้เหมือนเดิมนะครับใช้อันเดิม เราต้องเอาอันนี้ใส่เข้าไปแทนนะครับนี่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เราต้องใส่รีดวาล์วเข้าไปเหมือนเดิมนะครับไม่งั้นมัน เพราะในนี้มันไม่มีรีดวาล์วมาให้ครับจะใส่แบบนี้ไม่ได้นะครับ เนี่ย ประกบอันนี้ไปก่อนนะครับ ขั้นที่หนึ่ง บอกไปก่อนผมไม่ใช่ช่างนะครับ ก็ทำตาม สิ่งที่ลองอยากจะทำดูนะครับ ติดวาล์วไว้เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนเฉพาะท่อลีดนะครับ ปึ๊บ ประเก็นให้อยู่นะครับ อะไรเขาก็มีมาให้ครบ นะครับ พี่น้องก็ลองทำดูนะครับ กันรั่วครับกันรั่ว น่าจะใช่ ตรงนี้นะ ถูกผิดขออภัยนะครับเพราะผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับ ผมก็ทำตามที่ผมเข้าใจนะ ใครทำ ประกอบถูกบ้างผิดบ้างครับขอให้มันติด ใช้ได้ก็โอเคนะครับ กันรั่วครับตอนนี้ ใส่เข้าไปครับ ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ชอบแบบนี้ ก็ทำแบบนี้ โอ้ ส่วนขั้นตอนอย่างเงี้ยใครก็ทำได้นะครับคงไม่มีปัญหาในเรื่องของ การประกอบนะครับเพราะนั้นจะไม่อธิบายลึกนะ เพราะเราเองก็ไม่ใช่ช่างนะครับ ต้องออกตัวก่อนนะครับ <coughs> แต่พอ ทำซ่อมแซมได้ กรณีที่มันเสียหายไม่เยอะนะครับ อย่างเช่นเปลี่ยนผ้าปั๊ม เอาพอตึงมือนะครับเพราะว่านี่เป็นไฟเบอร์ครับ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะครับมันจะ นะครับ มันจะแตกง่ายนะครับ เสร็จแล้วครับรีดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ย พระเอกของเราก็คือตัวนี้นะครับ ปั๊ม นี่คือชุดผ้าปั๊มนะครับ ก็จะเอามาใส่ เขาก็จะแถม ปลั๊กเกนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เห็นไหม เนี่ย ปลั๊กเกนนะครับ ใส่ให้มันตรงรูนะครับ เห็นไหมครับ รูเวคคัมนี่ครับ น่าจะเห็นเนาะน่าจะเห็นนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป นี่ครับ ประกอบแบบนี้เลยนะพี่น้อง อันนี้คือชุด ที่ ทำไมมันเป็นมืดๆ นี่นะครับ อันนี้ประกอบไม่ยากนะครับเพราะมีอุปกรณ์ครบ นี่มาแล้วก็ใส่เข้าไปเลย น่าจะเห็นนะ ใส่รูตรงนี้นะครับ รูตรงนี้ มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ให้มันเข้า แบบนี้นะครับ จะเข้าแล้วนี่ นี่ครับ นี่ไปค้ำให้มันตรง แค่นี้เองครับง่ายๆทำง่ายครับใครก็ทำได้ แล้วก็ มาใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็หมุนครับ อันนี้สายคันเร่งยังไม่มีนะครับ อันนี้ประกอบรอ นี่คือประกอบรอสายคันเร่งนะครับ แต่หมุนก็เอาแค่ตึงมือนะครับ อาจจะปรับยากนิดหนึ่งครับตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยหาวิธีเอา เสร็จแล้วนะครับ <coughs> ต่อไปก็ประกอบสายน้ำมัน ง่ายๆครับ สายน้ำมันเก่า เอาอันเก่าก็ได้ แล้วก็อันนี้ ตัวนี้ใส่ให้ถูกนะครับ ตรงนี้ น่าจะเห็นนะครับ <coughs> มันจะมีตัวอักษรชี้นี่นะครับ ตัวนี้คือด้านบนนะครับ ตัวเห็นไหมครับ มันจะมีลูกศรชี้ขึ้นด้านบน เพราะไอ้ตัวนี้ต้องเอาใส่เส้นนี้นะครับใส่ประมาณนี้ แต่อันนี้มันหลวมนะครับ ผมต้องถอดออก ผมจะใช้ตัวที่เขาแถม ใส่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมนี่นะครับปึ๊บ เสียบเข้าไป เดี๋ยวค่อยล็อกทีหลัง จึ๊บ นั่นแล้วนะ แล้วก็ มันจะมีชุดล็อกอยู่นะครับ ที่เขาให้มา ใส่เข้าไป น่าจะอยู่แล้วนะครับ จากนั้นก็จะเอา ฝั่งนี้นะครับ ถ้าคิดไม่ออกก็ฝั่งที่เป็นเหล็กใสๆนะครับไปขึ้นบนนะครับ ประมาณนี้ แต่นี่หลวมไปหน่อย เดี๋ยวจะต้อง ดัดแปลงนิดนึงนะครับ เอาตัวนี้ใส่ด้วย เพื่อให้มันดูใหญ่ขึ้นนะ แล้วค่อยตัด แล้วค่อยตัดนะครับ นะครับก็ตัดออก ก็จะทำให้มัน ดูใหญ่นะครับ ให้มันดูใหญ่เฉยๆ โอ้มีเสียงรบกวนเนาะ ปั๊มลมก็เสียงดังดัง พอดีมันวางอยู่บน โต๊ะนะครับ มันก็เลยทำให้มันเสียงดังมาก ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง จากนั้นก็ เสียบนี้เข้าไปครับ รู้สึกว่ารูจะ เล็กเกินไป ขยายมันหน่อย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสียบตรงรูใหญ่นี่นะครับ เสียบรูใหญ่รูนี้ไม่ใช้นะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณนี้ นะครับเสร็จแล้วครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลอง ทดสอบเสียงกันครับ ติดหรือเปล่า ง่าย ง่ายครับพี่น้อง เทน้ำมันลงครับ ปั๊มนะครับมาไหม นี่ครับเห็นไหมครับน้ำมันมาแล้วนะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ นี่น้ำมันเข้าแล้วนะครับจุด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 นี่ ให้มันเดียดจึดออกมาข้างนอกเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันเต็มแล้วมันก็ เนี่ยออกมาแล้ว ปิดโช้คครับ ติดแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่ มันต้องเร่งด้วย มันจะหมุนยากตรงนี้นะ ตรงคันเร่ง นี่คือความยาก ของมันนะพี่น้องนะ มันต้องเร่งช่วยนะครับตรงนี้ เราต้องมีความพยายาม จับจูนนิดหน่อยครับ มันออก อันนี้คือ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือการแปลงคาบูนะครับ แปลงคาบูจากคาบูลูกลอย ลูกลอยเดิมนะครับ เนี่ย เป็นผ้าปั้มนะครับ ผ้าปั้มก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ ง่ายๆนะครับ ไปลองทำดูนะครับผม อย่างที่บอก ผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับ แค่ทำไปตามภาษา โอเคนะครับ ก็ลองเอาไป ปรับใช้ดู แต่เครื่องนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ยังไม่มีคันเร่งนะครับ พูดง่ายๆคือยังไม่มีแฮนด์นะครับ แฮนด์ยังไม่มี ก็เปลี่ยนก็ใช้เวลานิดเดียวนะครับ ประมาณ 20 นาทีก็เสร็จแล้ว เพื่อนคนไหนอยากเอาไปลองทำก็ ลองดูนะครับ แล้วตัวนี้จะติด ตรงนี้นะครับ ท่อ 411 นี้มันหาไม่ยากนะครับพี่น้อง หาง่าย หามีขายเยอะแยะนะครับ โอเคครับผมก็ เจอกันใหม่คราวหน้า ค่อยว่ากันใหม่นะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยว ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่าๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นรุ่น เขาเรียกว่ารุ่นอะไรอะ เก่านิดนึงนะครับ ฝามัน NB03 นะ แต่ไม่รู้ว่าตัวมันจริงๆไม่รู้รุ่นไหนครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะมันเก่า รุ่นไหนผมก็ใช้ครับ โอเคครับผมค่อยว่ากัน สวัสดีครับ ฟังเสียงครับฟังเสียง ได้ยินไหมเอ่ย เรียบร้อย